สวัสดีครับเพื่อนทุกคนเลยนะครับ วันนี้จะมาบอกไม่ใช่เคล็ดลับนะครับ มันเป็นสูตรของการทำเตาเจ้าออปติมัส V8 900 ลิตรตัวนี้นะครับ หลายคนที่มาขออนุญาตพี่จ่าอยากทำแบบพี่จ่าได้ไหมขออนุญาตไม่ต้องขอครับทำได้เลย แสดงตัวตนว่าเป็น FC พี่จ่าจริงๆทำได้เลยครับพี่จ่าไม่มีหวงอยู่แล้วนะฮะขาดตกตรงไหนถามได้นะครับ คือตัวนี้พี่จ่าใช้เหล็กแผ่นขนาด5x 8ฟุต ความกว้างมันอยู่ที่1เมตร54ความยาวของแผ่นอยู่ที่3เมตร5เซนนะครับ แต่จะต้องมีการเติมแผ่นเข้าไปอีก1ชุด หมายถึงอย่างเช่นตัวเนี้ยพี่จ่าช่างนะช่างมองตามพี่จ่าแผ่นเหล็กทั้งหมดเนี่ยนะครับจะใช้อยู่แผ่นหนึ่งกับอีก90เซนทำยังไงพี่จ่าจะวัดกึ่งกลางของแผ่นก่อนเอากลางแผ่นแบบนี้นะครับดูให้ช่างนะคนที่ไม่ใช่ช่างฟังไปก่อน ถ้าเป็นแผ่นเรากลางออกมาเนาะเรากลางด้านกว้าง เราก็วัดตรงกลางกึ่งกลางของแผ่นเลย วัดกึ่งกลางเสร็จปุ๊บให้วัดออกไปให้จับกึ่งกลางนะครับ วัดออกไปฝั่งละ 20 เซนก็คือบนเนี้ยจะมีความกว้างอยู่ที่ 40 เซนหมายถึงเราจะไม่กรีดนะ คงไม่ต้องตอบว่าทำไมต้องกรีดแบบนี้มันเป็นเอกลักษณ์ของพี่จ่านะครับทำไมไม่ม้วนเลยเอกลักษณ์พี่จ่าเป็นแบบนี้นะครับเดี๋ยวจะเล่าให้ฟังท้ายคลิปพอเราวาดตรงกลางเสร็จปุ๊บเนี่ยหมายถึงกึ่งกลางระหว่างแผ่นนะครับด้านแคบนะไม่ใช่ด้านยาวนะด้านแคบวัดกึ่งกลางเสร็จปุ๊บกึ่งกลางสมมติว่า3เมตร5เซนใช่ไหมมันก็จะอยู่ประมาณ เมตร 51.5 ประมาณนี้กึ่งกลางเราก็วัดไว้เลย เสร็จเราก็วัดจากกึ่งกลางออกมาด้านข้างฝั่งละ 20 เซนจำไว้นะฝั่งละ 20 เซนฝั่งนู้นก็20ฝั่งนี้20 เสร็จแล้วมาขีดตรงนี้ไว้เลย ขีดตรงฝั่งละ 20 เนี่ยเบ็ดเสร็จทั้งบนเนี่ยจะมีความกว้างอยู่ที่ 40 เซนเราจะไม่กรีดตรงกลางนะ เราจะมากรีดตรงที่วัดออกมาฝั่งละ 20 เนี่ยกรีด เพื่อให้พับได้ ฝั่งนู้นกรีดเพื่อให้พับได้เหมือนกัน ใครที่มีความสามารถในการมีเครื่องจักรเครื่องพับอะไรแล้วแต่จะม้วนเอากันแล้วแต่นะครับส่งใครส่งมาพี่จ่าชอบแบบนี้นะครับ แล้วก็ฝั่งนี้วัดออกมาอีก 25 เซน นะวัดออกมา 25 เซนฝั่งนู้นเหมือนกัน วัดจากตรงนี้นะจาก 20เลยนะตรงกลางเราไม่ต้องกรีดมากรีดตรง 20 แล้ววัดออกมา 25 เซนฝั่งนู้นก็ 25 เซนเหมือนกัน เสร็จแล้ว แผ่นที่เหลือเนี่ยพอเราพับออกมา มันจะมีความกว้าง ขึ้นมากขึ้นกว่าเจ้า Optimus V8 ตัว700ลิตรนะครับ ประมาณ 82 เซน 82.5 นี่นะครับลงมา นั่นคือที่เหลือ เสร็จแล้วมันก็จะมีที่ว่างตรงนี้ใช่ไหมฝั่งล่างเราไปตัดอีกแผ่นหนึ่งมานะครับอีกแผ่นหนึ่ง90 เซนเหมือนกัน ก็วัดแบบเดียวกันตรงนี้ เพื่อเอามาประกบตูดขึ้นมานึกออกไหมครับ ถ้าเราทำเตาแผ่นเดียวเนี่ย ถ้าเราจะทำให้มันแผ่นเดียวไปเลย มันก็จะได้ประมาณ600กว่าลิตร700ลิตรนะครับ695นี่มั้ง เราก็วัดเอาตรงนี้เอาเผื่อไว้นะครับเผื่อไว้เลยประมาณ ฝั่งละ อันนี้20อันนี้25ตรงเนี้ย20นะครับเพื่อให้มันม้วนเข้าไปหากันนะครับก็คำนวณจากตรงนี้ทีแล้วมันก็จะแคบลงแค่นี้ เตาจะไม่สูงนะครับมันจะ ถ้าเป็นแผ่นเดียวนะมันก็อยากได้ ให้มัน ใหญ่ขึ้นอะไรประมาณนี้นะครับพี่จ๋าก็ทำแบบนี้เลยให้มันไปลงตัวตรงนี้แต่มันต้องใช้เหล็กเพิ่มอีกแผ่นหนึ่งนะครับแต่ถ้าใช้แผ่นเดียวเลยต้องมาตัดตรงนี้ออกเนี่ย แผ่นนี้ข้างล่างไม่ต้องใช้ไอ้90เซนเนี่ยไม่ต้องเอามาก็คือ90เอาทำเนี้ยให้มันได้90พอตรงเนี้ย ก็จะ ตรงมุมนี้นะครับให้จะได้กรีดแค่20เซนตรงนี้25เซน เห็นไหมฮะ นี่ฝั่งนี้ ให้กรีดมาที่20เพราะอะไรเพราะตรงกึ่งกลางที่เราจะบรรจบกันเนี่ยมันจะได้40เซน อันนี้20แล้วก็วัดมาอีกตรงนี้25นะครับ20 25ฝั่งกันนู้นเหมือนกัน20 25มันก็จะเข้ามาบรรจบกันมันก็จะเตี้ยลง มาแทนแผ่นนี้มันก็จะเตี้ยลงมานะครับอันนี้ก็คือพี่จ่าทำเอาไว้ให้มัน เพิ่มไปเลยนะก็จะได้895 ลิตร ความกว้าง ทีนี้กลายเป็นความลึกจะอยู่ที่1.54 เมตรเนี่ยความลึกนะครับจากเดิมที่แผ่น4x8 จะอยู่ที่1.20 เมตรเองจะอยู่แค่ประมาณนี้ ประมาณ ตรงนี้ครับ เราจะได้เพิ่มขึ้นมาอีก30เซน ตรงนี้เลย นะครับก็ได้ความจุขึ้นมาเยอะเลยทีนี้ประตูพี่จ่าเปิดง่ายมาก นี่ ใช้ปีกผีเสื้อแค่2ตัวนะครับ เอาอยู่ครับน้ำหนักเอาอยู่อันนี้คือภายในยังไม่ได้ใส่ไส้นะ จะเอามาตัวที่ยังไม่มีเจ้าของจริงๆนะพี่จ่าตั้งใจจะเอาไปทำไว้ใช้เองเพื่อประยุกต์เป็นเตาในอนาคตที่ทุกคนยังไม่รู้ว่าพี่จ่าจะทำอะไรแต่ถ้าเกิดมีใครจองก็เอานะครับแต่ว่าพี่จ่ายังไม่มีเวลาระหว่างรอเตาใหญ่เขาทำกันอยู่อันนี้ก็จะใส่ไส้สแตนเลสเข้าไปนะครับขนาดไส้ก็คือ8นิ้วนะครับหนา 9.5 มิลแล้วก็ออก6นิ้วหนา6มิลนะครับตัวเนี้ยทีนี้การวิธีการวัดไส้นะครับเตาเราลึกเท่าไหร่ก็ให้ไส้ยาวเท่านั้นเพราะว่าเราแค่ถอยหลังกลับไป10เซนนะครับก็จะเหลืออยู่ที่พื้นที่ภายในก็คือ1.40 เมตรนั่นเองเพราะว่าเตาพี่จ่าเนี่ยได้ความยาวทำไมพี่จ่าชอบทำแบบนี้เพราะว่าสถิติจากที่ทำมาเตาต่อเตาเตาที่กลมๆเลยไส้เท่ากันไม้กองเดียวกัน คายแก๊สยากกว่าตัวนี้นะเพราะว่ามันเตี้ยท่อความร้อนหลักๆก็คือท่อตั้งนะครับอันนี้คือลำเลียงความร้อนแต่ถ้าเป็นสแตนเลสเนี่ย สำคัญทั้งคู่เลยครับผมนี่อันนี้ก็สื่อนำความร้อนได้ยาวนะครับก็จะช่วยเร่งส่วนล่างส่วนที่ดูข้างบนเนี่ย ยิ่งสูงได้ยิ่งดีหมายถึงว่าตัวทรงเตานะยิ่งสูงได้ยิ่งดีเหมือนตัวใหม่พี่จ่าเนี่ยสูงมากนั่นน่ะคือ เคสของพี่จ่าเลยก็คือทำให้เตามันแคบแล้วก็สูงพี่จ่าจะบอกทุกคนที่มาถามพี่จ่านะที่โทรมาถามพี่จ่าว่าทำอย่างนี้มันคืออะไรมันดียังไงก็คือมันได้ความ แคบเข้ามาใกล้ปล่องใกล้ท่อส่วนคนที่ไม่สะดวกทำแบบนี้ก็ไปม้วนม้วนมานะครับถ้าม้วนถ้าใหญ่มากเกินไปก็ทำสองไส้เหมือนค่ายเพชรรัตน์เหมือนใน ของพี่ พี่โอ๊ตนะครับทำเป็นแบบ2ท่อก็โอเคเลยแต่ว่าใครที่มีงบไม่ถึงก็อาจจะต้องใช้ท่อเดียวแล้วก็เน้นใช้ท่อใหญ่เอานะครับพี่จ่าก็จะทำท่อเดียวแต่ว่าบีบเข้ามานะครับแต่เป็นสแตนเลสเน้นความทนทานเหล็กพี่จ่าจะไม่ทำของพี่จ่าแล้วหมายถึงว่าทำขายทำจำหน่ายเนี่ยจะไม่ เอาไส้เหล็กนะครับแต่ว่าพี่จ่ามีเหล็กขายนะใครอยากได้ก็เอาไปหมายถึงว่าทำเตาเองนะพี่จ่าสอนนะครับอุดหนุนพี่จ่าเนี่ยจะได้ไม่ต้องเกรงใจกันบางทีคนไม่ได้ซื้ออะไรเลยถามก็ต้องตอบให้อยู่ดีเพราะว่าจะบางทีนะครับพี่จ่านั่งทำงานอยู่เนี่ยอาจจะ ด้วยบางทีที่เราเล่นงานนะเมื่อวานเนี่ยเมื่อวานทั้งวันครับโทรทั้งวันเลย เรื่องนี้แหละแต่ถามว่าดีไหมดีพี่จ่าก็ คือได้ตอบคำถามทุกคนนะครับพี่จ่าทำคลิปพี่จ่าก็ได้ตังค์นี่คือสิ่งที่พี่จ่าเอามาแลกเปลี่ยนทุกท่านท่านยิ่งดูพี่จ่าเยอะเท่าไหร่ยิ่งอุดหนุนในการกดไลค์กดแชร์หรือว่ายังไงก็ดูถึงไม่พูดก็ช่างแต่คุณก็ต้องดูนะครับพี่จ่าก็ได้ค่าขนมจากคลิปนี่แหละนะครับ โอเคใครมีข้อสงสัยอะไรยังไงก็ถามเข้ามาคอมเมนต์เข้ามาเดี๋ยวพี่จ่าจะทำคลิปให้นะครับบางทีคำถามหรือแนวทางคลิปเนี่ยเกิดจากคำถามของท่านนั่นเองบางทีคนไม่รู้คือไม่รู้นะครับ พี่จ่าจะไม่มีคนประเภทแบบเฮ้ยทำไมไม่ไอ้ก็นั่นสิก็นี่สิไม่มีทางพี่จ่าจะเริ่ม สอนและแนะนำคนทุกคนที่ไม่มีความรู้นะส่วนมากคอมเมนต์มาเนี่ย คือบางทีเขาไปถึงไหนแล้ว 5-6 ปี ที่ผ่านมา คนเพิ่งมาเห็นเพิ่งมารู้พี่จ่าก็ไม่เคยบ่ายเบี่ยง ตอบให้ชัดเจนเป๊ะๆนะครับคนที่ เคยถามพี่จ่าจะรู้ดีว่าพี่จ่าเป็นคนยังไงนะครับผมโอเคครับฝากด้วยครับผมทุกคลิปจะออกมาให้ความรู้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์ไว้ด้วยนะครับเผื่อท่านหาไม่เจอถ้าท่านไม่แชร์ท่านก็จะหาคลิปไม่เจอนะครับเจริญพร